เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของ The Bunny Man กันไหมครับ ตำนานนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าฟังแล้วหลอนสุดๆครับ แต่ตอนแรกที่ผมได้ยินชื่อเนี่ยก็แอบขำเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยอะไรมันคืออะไรอะกระต่ายอะไรทำไมมันฟังดูน่ารักจังนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยเบื้องหลังของเจ้าชุดกระต่ายนี้นะครับมันไม่ได้มุ้งมิ้งเหมือนที่คิดเลยฮะ เพราะว่านี่คือเรื่องของฆาตกรที่มีคนลือกันว่าโหดสุดๆครับ แถมยังมีเรื่องแปลกๆหลอนๆเกี่ยวกับเขาเต็มไปหมดเลยครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเจอคนใส่ชุดกระต่ายยืนถือขวานอยู่ใต้สะพานเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงฮะ นั่นแหละครับ The Bunny Man ครับ สวัสดีครับผม Avil นะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Avil Story นะฮะช่องที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปพบกับความลึกลับทั่วทุกมุมโลก ความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในความมืด และตำนานที่ถูกทิ้งรอยลึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของ The Bunny Man ฮะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เลยครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือแค่ความกลัวที่ถูกเล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับผมรับรองได้เลยครับว่าทั้งสนุกและก็โหดแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับก่อนที่เราจะมาฟังเรื่องราวสยองของ The Bunny Man กันนะครับที่เกิดขึ้นในปี 1970 เนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงอดีตสักหน่อยฮะเพื่อให้เข้าใจครับว่าทำไมมันถึงมีตำนานแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับซึ่งในปี 1904 นะครับที่เมืองแฟร์แฟกซ์เคาน์ตี้ที่รัฐเวอร์จิเนียนะครับตอนนั้นนะฮะยังเป็นถิ่นทุรกันดารอยู่ครับที่มีโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยที่คอยควบคุมตัวนักโทษโรคจิตไว้มากมายครับแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็เริ่มมีคนเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเมืองมากขึ้นครับดังนั้นนะครับก็เลยมีการย้ายโรงพยาบาลจิตเวชนี้เนี่ยไปยังเรือนจำลอตันนะครับแต่ในขณะที่ขนย้ายนักโทษโรคจิตนะครับกลับมีรถขนย้ายนักโทษคันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุฮะและก็มีนักโทษโรคจิต2คนนะครับหลบหนีไปได้ครับและก็ไม่สามารถตามจับตัวได้เลยนะครับคือมาคัสวอลเตอร์แล้วก็ดักลาสกิฟฟอนครับต่อมานะครับก็มีคนนะฮะพบซากกระต่ายเนี่ยออกมาแขวนห้อยไว้ที่ต้นไม้มากมายเลยครับและบางตัวเนี่ยก็มีรอยถูกกินอีกด้วยนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับตำรวจเนี่ยก็พบกับศพของมาคัสวอลเตอร์ครับหนึ่งในนักโทษโรคจิตที่หลบหนีนะฮะถูกแขวนอยู่ใต้สะพานรางรถไฟในโคเชสเตอร์นะครับพร้อมทั้งบนตัวนะฮะมีข้อความเขียนไว้ครับว่าคุณไม่มีทางหาฉันพบไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตามฮะดังนั้นนะครับทางตำรวจเนี่ยจึงสันนิษฐานครับว่าน่าจะเป็นฝีมือของดักลาสกิฟฟอนนะครับซึ่งหลังจากการหลบหนีของนักโทษในโรงพยาบาลจิตเวชในปี 1904 นะครับเรื่องราวของ The Bunny Man เนี่ยก็เริ่มค่อยๆกลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงกันมาหลายเหตุการณ์มากๆครับซึ่งหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็ได้เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานลอยในโคเชสเตอร์นะครับหรือสะพานลอยทางรถไฟสายใต้ที่ทอดผ่านถนนโคเชสเตอร์ใกล้ๆกับคลิฟตันนะครับต่อมาในปี 1905 นะครับก็มีวัยรุ่น 3 คนไปลองของกันครับแต่กลับต้องกลายเป็นศพไปฮะโดยสภาพของพวกเขานะครับมีรอยเฉือนยาวตั้งแต่ท้องลงมาเลยครับคล้ายกับลักษณะการตายของกระต่ายที่ถูกฆ่าในบริเวณนั้นฮะแล้วก็ต่อมาในปี 1906 นะครับกลับมีวัยรุ่น 7 คนเนี่ยไปจัดงานปาร์ตี้อยู่ที่ใต้สะพานแห่งนั้นครับและหนึ่งในคนนั้นนะครับก็คือหญิงสาวที่กลัวจนฝังใจกับสะพานแห่งนี้ไปเลยครับและเป็นคนเดียวที่สามารถรอดกลับมาได้ในคืนนั้นครับโดยเธอนะครับก็เปิดเผยว่าเห็นเงาสลัวๆเดินเข้ามาใต้สะพานตามด้วยเสียงกรีดร้องหลังจากนั้นนะครับเธอก็พบว่าเพื่อนของเธอทั้งหมดเนี่ยถูกแขวนอยู่ที่ใต้สะพานไปแล้วครับแต่หลายๆคนก็ไม่เชื่อนะครับทำให้เธอเนี่ยถูกจับตัวในข้อหาฆาตกรรมครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชครับหรือมีรายงานว่าช่วงคืนนึงนะครับขณะที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับขับรถไปตามทางที่ใกล้ๆกับสะพานนี้นะครับพวกเขาเนี่ยพบกับชายคนหนึ่งฮะที่สวมชุดกระต่ายยืนอยู่ในที่มืดครับโดยที่เขาเนี่ยมีขวานอยู่ในมือหนึ่งอันฮะแล้วก็ยืนมองไปที่พวกเขาด้วยท่าทางที่แปลกประหลาดครับแถมยังหัวเราะออกมานะครับเสียงที่มันไม่เหมือนกับเสียงหัวเราะของคนธรรมดานะครับเสียงนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งแล้วก็น่าสะพรึงกลัวอย่างมากครับทำให้กลุ่มวัยรุ่นนะครับรีบหนีออกไปจากที่นั่นทันทีฮะซึ่งตำรวจในพื้นที่นะครับก็ได้รับรายงานหลายๆครั้งนะครับเกี่ยวกับชายในชุดกระต่ายเนี่ยแต่ก็ยังไม่สามารถหาตัวเขาได้เลยนะฮะแม้ว่าจะมีการปิดล้อมพื้นที่แล้วก็ค้นหาอย่างกว้างขวางเนี่ยแต่เขาก็หายไปเหมือนกับเงาในความมืดฮะจนมันทำให้เกิดความกลัวเพิ่มขึ้นในหมู่คนเมืองนะครับและก็ชุมชนในบริเวณนั้นครับไม่นานนะครับทางตำรวจเนี่ยก็พบกับซากกระต่ายที่ถูกถลกหนังห้อยอยู่ที่ต้นไม้บริเวณนั้นออกมาเรื่อยๆฮะเหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปี 1904 อะไรอย่างนี้ครับขณะที่มันกลายเป็นเครื่องหมายที่ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเริ่มเชื่อกันครับว่าชายในชุดกระต่ายคนนั้นเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมหรือการกระทำที่โหดเหี้ยมมากกว่าที่ใครๆคิดครับหลังจากนั้นนะครับสะพานลอยแห่งนี้เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นสะพานมนุษย์กระต่ายไปแทนเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับจากการพบเห็นและก็เรื่องราวที่รายงานออกมานะครับบางคนเนี่ยเชื่อว่า The Bunny Man เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ฆาตกรธรรมดาครับเหตุการณ์นี้นะครับไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นในปีนั้นนะครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เริ่มมีผู้คนในพื้นที่นะครับเริ่มรายงานพบเห็นชายในชุดกระต่ายที่สะพานอยู่บ่อยๆครับแล้วก็บริเวณในป่ารอบๆแถวๆนั้นด้วยนะครับเขาเนี่ยมักจะปรากฏตัวขึ้นในคืนที่อากาศเย็นๆแล้วก็มักจะยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนกับกำลังเฝ้ามองอยู่นะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีขวานอยู่ในมือด้วยครับซึ่งในช่วงปี 1970 เนี่ยก็มีเหตุการณ์การพบเห็น The Bunny Man หลายๆครั้งจนเป็นข่าวใหญ่ในแถบนั้นเลยก็มีนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับมันเกิดขึ้นในวันที่ 19 ตุลาในปี 1970 นะครับคู่รักคู่หนึ่งเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านในช่วงดึกขณะที่พวกเขานะครับจอดรถคุยกันอยู่ที่ใกล้ๆกับสะพานโคเชสเตอร์นะฮะจู่ๆก็มีชายในชุดกระต่ายปรากฏตัวขึ้นครับเขาถือขวานแล้วก็เริ่มตะโกนไล่พวกเขาออกไปจากพื้นที่ครับแถมไม่ใช่แค่ตะโกนไล่เฉยๆนะฮะเขายังขว้างขวานใส่กระจกหน้ารถของเขาอีกด้วยฮะโชคดีนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยหนีออกมาได้ทันครับแต่หลังจากนั้นนะครับทุกครั้งที่มีคนมาจอดรถในบริเวณนั้นตอนกลางคืนเนี่ยก็มักจะมีการพบเห็นชายใส่ชุดกระต่ายโผล่ออกมาก่อกวนหลายๆครั้งเลยครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับใน2สัปดาห์ต่อมาเนี่ยวันที่ 29 ตุลาคมนะครับมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าพอลฟิลิปฮะเขาเป็นคนดูแลพื้นที่ก่อสร้างที่อยู่ไม่ไกลจากสะพานครับเขาบอกนะครับว่าเขาเนี่ยเห็นชายในชุดกระต่ายยืนถือขวานเดินวนเวียนอยู่บริเวณนั้นครับตอนนั้นนะครับพอลเนี่ยพยายามเข้าไปถามนะครับว่าเขามาทำอะไรที่นี่แต่ชายคนนั้นครับกลับเริ่มพูดประโยคประหลาดๆขึ้นมาครับประมาณว่า พวกนายเนี่ยกำลังเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของฉันนะไปให้พ้นไม่งั้นเจอดีแน่นอนก่อนที่เขานะครับจะเริ่มใช้ขวานเนี่ยไล่ทำร้ายร่างกายพอลฟิลิปครับและสิ่งน่ากลัวที่สุดนะครับแม้ว่าจะมีคนพยายามตามหาชายชุดกระต่ายคนนี้หรือแม้แต่แจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยนะครับแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครจับตัวเขาได้เลยฮะที่น่าแปลกนะคือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยกลับเกิดขึ้นบ่อยๆในพื้นที่เดิมๆราวกับว่าเขานะครับไม่เคยหนีไปไหนเลยฮะแค่แอบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดๆแล้วก็รอเวลาปรากฏตัวอีกครั้งเท่านั้นเองครับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 1970 นะครับเรื่องราวของ The Bunny Man เนี่ยก็เริ่มกลายเป็นตำนานเมืองครับแต่ที่น่าแปลกใจนะครับก็คือมีการรายงานการพบเห็นชายชุดกระต่ายโผล่มาอีกเรื่อยๆครับแม้กระทั่งในช่วงของยุค 2000 แล้วนะครับหลายคนนะครับอ้างว่าเห็นเขาเดินอยู่ใต้สะพานในเวลากลางคืนนะครับหรือบางคนเนี่ยขับรถผ่านในเวลาตอนกลางคืนเนี่ยก็บอกว่าเห็นเงาบางอย่างกระโดดข้ามถนนไปครับซึ่งเอาจริงๆนะครับเพื่อนๆเรื่องนี้เนี่ยยิ่งฟังก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องที่หลุดออกมาจากหนังสยองขวัญเลยนะฮะหนึ่งในเหตุการณ์ที่หลายคนพูดถึงกันมากนะครับคือการเห็นชายชุดกระต่ายเนี่ยที่ไม่ได้อยู่แค่ใต้สะพานโคเชสเตอร์นะครับแต่เริ่มไปโผล่ในที่อื่นๆอีกด้วยครับอย่างเช่นมีรายงานจากชาวบ้านคนหนึ่งนะครับที่เล่ากันว่าวันหนึ่งในตอนหัวค่ำนะครับพวกเขาเนี่ยออกมาเก็บของที่สนามหลังบ้านจู่ๆนะครับก็มีชายในชุดกระต่ายเนี่ยยืนอยู่บริเวณหลังรั้วบ้านของเขาครับคิดดูนะครับว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนฮะคนคนนั้นนะครับเล่าว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยครับยืนมองนิ่งๆราวกับว่ากำลังรออะไรบางอย่างเท่านั้นเองครับแต่แค่เขาเล่ามามันก็น่าขนลุกแล้วนะฮะหรืออีกเรื่องนึงที่หลอนไปกว่านั้นนะครับก็คือมีกลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัยใกล้ๆแถวนั้นนะครับที่มาลองของกันครับพวกเขาเนี่ยตัดสินใจขับรถไปยังสะพานตอนกลางคืนครับแล้วก็จอดรถไว้ที่ใต้สะพานคิดว่าจะท้าทายตำนานนี้ดูครับแต่จู่ๆนะครับพวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างทุบรถเขาจากข้างนอกครับพอเปิดไฟดูเท่านั้นแหละฮะเห็นชายในชุดกระต่ายยืนถือขวานอยู่หน้ารถเขาเลยครับพวกเขานะครับกรี๊ดลั่นเลยฮะแล้วก็รีบขับหลบหนีไปอย่างไวเลยครับแถมคนในพื้นที่ยังบอกอีกนะครับว่าหลังๆมานี้เนี่ยเรื่องการพบเห็นชายในชุดกระต่ายเนี่ยมันเหมือนจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยสำหรับคนแถวๆนั้นแล้วครับบางคนเนี่ยบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายฮะเป็นแค่คนแปลกๆที่อยากทำให้คนกลัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่เอาจริงๆนะครับถ้าใครได้เห็นชายใส่ชุดกระต่ายยืนถือขวานในตอนกลางคืนแบบนี้เนี่ยต่อให้เขาไม่ทำอะไรนะครับก็คงต้องกลัวแทบหัวใจวายอยู่ดีนะฮะที่น่ากลัวที่สุดนะครับคือมีรายงานบางฉบับเล่าว่ามีคนในพื้นที่นะครับหายตัวไปอยู่บ่อยๆครับและเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีหลักฐานชัดเจนนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อของชายชุดกระต่ายไปฮะหรือไม่ก็หายไปในความลึกลับของสะพานนี้นี่เองครับเอาละฮะเพื่อนๆหลังจากที่เราเล่าความหลอนของตำนานนี้มาซะยาวยืดแล้วนะฮะมาจนถึงจุดที่เราต้องมานั่งคิดกันแล้วนะครับว่าตำนานนี้เนี่ยมันมีส่วนไหนเป็นเรื่องจริงบ้างครับหรือมันเป็นแค่เรื่องเล่าขู่เด็กให้กลัวกันเฉยๆฮะเริ่มต้นจากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กันก่อนนะครับในปี 904 ที่เล่ากันว่าเคยมีนักโทษหลบหนีเนี่ยเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่มีหลักฐานยืนยันเลยนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆนะครับในแฟร์แฟกซ์เคาน์ตี้เนี่ยก็ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการย้ายโรงพยาบาลหรือย้ายนักโทษที่มีชื่อว่ามาคัสวอลเตอร์หรือดักลาสกิฟฟอนอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่าพบซากกระต่ายถูกถลกหนังหรือคนที่ถูกแขวนไว้ใต้สะพานเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่ถูกเสริมเติมแต่งเข้าไปอีกทีครับเพื่อให้ตำนานนี้เนี่ยดูน่ากลัวมากขึ้นครับซึ่งเอาจริงๆนะครับก็คงเพราะว่าคนเนี่ยชอบเล่าเรื่องหลอนๆให้มันเวอร์เข้าไว้อะไรประมาณนี้นะครับจะได้มีอะไรให้มันเล่ากันต่อๆไปได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเหตุการณ์ในปี 1970 อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนเลยครับ มันเคยเกิดเหตุการณ์คนในชุดกระต่ายโผล่มาก่อกวนจริงๆครับ มีรายงานอยู่ 2 ฉบับนะครับที่ถูกบันทึกไว้ใน Fairfax County นะครับ เหตุการณ์แรกนะครับคือคู่รักคู่หนึ่งครับที่เจอชายชุดกระต่ายเนี่ยขว้างขวานใส่กระจกรถครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือชายที่ชื่อพอลฟิลิปนะฮะพบชายในชุดกระต่ายเนี่ยถือขวานไล่ทำร้ายร่างกายอยู่ในเมืองครับแต่ถึงจะมีหลักฐานเหล่านี้นะครับตำรวจก็ไม่สามารถจับตัวชายชุดกระต่ายคนนั้นได้เลยนะครับจนเรื่องราวเนี่ยก็กลายเป็นปริศนาต่อมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ครับสิ่งที่ทำให้ The Bunny Man เนี่ยเป็นตำนานที่น่าสนใจนะครับคือมันนะครับถูกผสมผสานระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องเล่าได้อย่างลงตัวครับคนในพื้นที่เนี่ยก็ช่วยกันเล่าให้มันดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับจนกลายเป็นตำนานเมืองในที่สุดฮะยิ่งพอเวลาผ่านไปก็เริ่มมีเรื่องการพบเห็นแปลกๆถูกเล่าเสริมเข้ามาอีกเต็มไปหมดเลยฮะทีนี้ทำให้เรานะครับแยกออกยากมากครับว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะครับแต่เพื่อนๆครับต่อให้มันมีบางส่วนที่พิสูจน์ได้ว่ามันไม่จริงนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยได้เจอกับชายชุดกระต่ายโผล่มากลางดึกจริงๆก็คงไม่มีใครสนหรอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะฮะเพราะตอนนั้นนะครับสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือวิ่งเท่านั้นนะครับคำถามที่สำคัญที่สุดครับคือจริงๆแล้ว The Bunny Man เนี่ยมีตัวตนจริงไหมครับคำตอบเนี่ยมันก็คงอยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเลือกว่าเชื่อแบบไหนนะฮะแต่สิ่งที่แน่ๆนะครับคือตำนานนี้เนี่ยยังคงอยู่ในใจคนแล้วก็สร้างความหลอนให้กับผู้คนมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ครับพูดถึงเรื่องราวสุดหลอนแบบนี้นะครับมันก็หนีไม่พ้นที่จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับงานสร้างสรรค์ในวัฒนธรรมป๊อปนะฮะเพราะ The Bunny Man เนี่ยก็ได้แทรกตัวเข้าไปในโลกของหนังแล้วก็เกมนะครับงานเขียนแบบเนียนๆมานานแล้วด้วยครับเริ่มจากวงการหนังนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยดูหนังแนวสยองขวัญเนี่ยที่มีตัวละครในชุดกระต่ายปรากฏตัวคงเดาได้ไม่ยากนะครับว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานนี้นะครับอย่างในหนังเรื่อง Donnie Darko นะครับในปี 2001 นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึง The Bunny Man โดยตรงนะครับแต่เจ้าตัวละครแฟรงค์เนี่ยตัวละครในชุดกระต่ายเนี่ยที่ดูน่าขนลุกก็ทำให้หลายคนอดโยงเข้ามาเรื่องนี้กันไม่ได้นะครับหรือถ้าใครชอบหนังแนวเชือดสุดโหดอย่าง Bunny Man Massage นะครับก็นำเรื่องนี้มาดัดแปลงตรงๆเลยครับเป็นเรื่องของฆาตกรในชุดกระต่ายที่ออกไล่ล่าเหยื่อฮะหรือจะเป็นในเกมนะครับในโลกของเกมก็ไม่แพ้กันนะครับมีหลายๆเกมใส่ตัวละครกระต่ายหลอนเข้าไปเป็น Easter egg อย่างเกมแนวสยองขวัญอย่าง Silent Hill ภาค 3 นะฮะที่มีตัวละคร Rabbit the Rabbit นะครับเจ้ากระต่ายยิ้มกวนๆที่ดูไปดูมาก็ขนลุกเหมือนกันนะฮะหรือในเกมอินดี้แนวสยองขวัญหลายๆเกมเนี่ยก็มักจะมีฆาตกรในชุดกระต่ายออกมาเซอร์ไพรส์ผู้เล่นอยู่ตลอดเรื่อยๆเลยนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับตำนานนี้เนี่ยยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพลงในแนว alternative และร็อกอีกด้วยนะครับ และหลายวงดนตรีเนี่ยหยิบธีมความหลอนความลึกลับ แล้วก็ความมืดมนของ The Bunny Man เนี่ยมาใส่ไว้ในเนื้อเพลงด้วยนะฮะหรือหนังสือและก็นิยายเนี่ยก็มีการหยิบยกเรื่องราวของ The Bunny Man เนี่ยมาสร้างใหม่ในหลาย ๆ รูปแบบเลยทีเดียวฮะส่วนในยุคปัจจุบันนะครับที่โซเชียลมีเดียเฟื่องฟูนะครับ The Bunny Man เนี่ยกลายเป็นกระแสไวรัลที่ถูกเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งในรูปแบบของวิดีโอ YouTube พอดแคสต์สยองขวัญนะฮะและกระทู้ Reddit นะฮะหลาย ๆ กระทู้เนี่ยก็วิเคราะห์ถึงเบื้องหลังของเรื่องนี้แบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับตำนานหลอนๆแบบนี้นะครับมันได้เข้าไปอยู่ในแทบทุกวัฒนธรรมป๊อปจริง ๆ เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานหนังเกมเพลง มันตอกย้ำได้ครับว่าเรื่องราวของ The Bunny Man เนี่ยไม่ได้หายไปไหนแน่นอนครับและยังคงสร้างความสยองให้คนรุ่นหลังได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ตามมาจนถึงตอนนี้นะครับก็หวังว่าเรื่องราวของ The Bunny Man นะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทั้งความหลอนความสนุกไปพร้อมๆกันนะครับใครที่ชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่อง Avil Story ไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย